สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมและคำแก้วครับกลับมา ทำบุญที่วัดไผ่พัฒนาครับและก็มาขอโชคขอลาภจากองค์หลวงปู่สวงครับไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับงวดของวันที่ 2 พฤษภาคม 66 ครับ งวดนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันครับว่า สิได้ตัวเลขจากองค์หลวงปู่เป็นเลขตัวใดครับ เพราะว่าคำแก้วก็ สิมาขอครับ มาขอเองครับ ในงวดที่ผ่านมากับบ่ได้มาเนาะครับท่านผู้ชมครับก็ติดภารกิจหลายอย่างครับ สำหรับงวดนี้ครับเดี๋ยวรอชมนำกันครับว่าคำแก้วสิขอตัวเลขจากหลวงปู่สวงครับ ได้ตัวเลข เป็นตัวเลขตัวใดครับ เพื่อนำไปประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับ ตอนนี้คำแก้วค่ะกำลังเตรียมของบูชาองค์หลวงปู่อยู่ครับ
หลวงปู่สวงคะ มื้อนี้คำแก้วแล้วก็ท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ มาขอโชคขอลาภจากปู่ค่ะ มาขอตัวเลขเพื่อนำไปเสี่ยงโชค เพื่อเป็นสะพานบุญให้คนทุกข์คนยากได้มีเงินมีทองเนาะค่ะ มาขอตัวเลขกับปู่ ในงวด 2 พฤษภาคม 66 เป็นตัวเลขของ หวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะปู่ขอให้ปู่ เมตตามอบตัวเลขที่ตรงๆปังๆให้กับคำแก้วแล้วก็ท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ ทุกท่านเนาะค่ะ ได้ถูกหวยรวยเงินเนาะค่ะปู่ขอให้แตก3ตัวตรงๆเนาะค่ะ เลขรัฐบาลเนาะค่ะบ่ว่าแต่สิเป็นเลขบนหรือเลขล่างเนาะค่ะ เลขท้าย3ตัวของรางวัลที่1สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะปู่ขอให้ปู่เมตตาอย่างเช่นที่ผ่านมาเนาะค่ะสาธุ จริงๆแล้วขอหลายกว่านี้ค่ะ อธิษฐานเอาในใจเนาะค่ะ แต่ก็ขอให้ได้ตัวเลขเนาะค่ะให้ท่านผู้ชมได้ ถืกนำ ถ้าคำแก้วถืกท่านผู้ชมก็ถืกเนาะค่ะ ขอให้ปู่มอบโชคให้ตรงๆปังๆเนาะค่ะ
ในงวดที่ผ่านมาบ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มาค่ะงวดนี้ก็เลยมาค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้อยู่เนาะครับท่านผู้ชมครับก็
ค่ะ อธิษฐานขอปู่ได้
อธิษฐาน ครับ อธิษฐานขอโชคขอลาภจากองค์หลวงปู่ได้ครับผม
ค่ะ แต่จริงๆแล้วก็ ขอปู่แล้วค่ะว่าให้เลขธูปที่จุดนี้ดอกนี้เนาะค่ะ
ครับ
ให้เป็นเลข3ตัวแตกเนาะค่ะ งวด2 พฤษภาคม 66ค่ะ ขอเป็นเลขรัฐบาลเนาะค่ะปู่บ่ต้องไปออมสินธกสหรือหยังเนาะ
ครับ
ให้ออกเป็นเลขรัฐบาลไทยเนาะ
ครับ
2 พฤษภาคม 66ค่ะปู่
สาธุสาธุสาธุครับ
สาธุสา สาธุ
ขอสามตัวตรงๆเด้อครับปู่ครับ
ค่ะ
งวดนี้
งวดที่ผ่านมา
วันที่ 2 พฤษภาคม66ครับปู่
ไม่ได้มาเนาะค่ะ อันนี้เลขฝาM100คือ674หรือ974
674เลขฝาM100ที่นำมาถวายองค์ปู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ674หรือ974ค่ะสาธุค่ะปู่
ครับ
งวดนี้ก็คือ มีท่านผู้ชม ชื่อคุณเบลเนาะค่ะ ฝากเงินมาทำบุญกับหลวงปู่สวง
ครับ
คำเกี่ยวมาที่วัดแห่งนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิไปถวายเป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดเนาะค่ะ 500 บาทคำเกี่ยวบอกปู่แล้วแล้วก็เอ้ยชื่อให้แล้วเนาะค่ะคำเกี่ยวจะไปให้วัดต่อไปเนาะค่ะแต่
ครับ ครับ ครับ
อันดับแรกก็คือคำเกี่ยวบอกปู่ให้แล้วเนาะ
ครับ
ก็คือว่าคุณเบลนี่มอบเงินให้คนที่ฝันแม่น แล้วก็ โอนมาเพื่อทำบุญกับหลวงปู่สวงด้วย
ครับ
คำเกี่ยวก็เลยทำบุญให้แล้วเนาะค่ะครบถ้วนถูกต้องเนาะค่ะ
ครับ
ขอให้ร่ำๆรวยๆเนาะ
ครับ
บ่ว่าแต่คุณเบลหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่เบิ่งคลิปก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะค่ะสาธุ
ครับ
เดี๋ยวมารอลุ้นเลขธูปไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าสีได้เป็นเลขตัวใดเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม กระท่อมหลวงปู่สวงที่คำแก้วขอโชคขอลาภในมื้อนี้ก็คือกระท่อมหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาเนาะค่ะ กระท่อมหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา เคยจุดได้ตรงๆกับงวดที่ออก52เนาะค่ะ แล้วก็มาจุดต่ออีกงวดหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มาต่อเนาะค่ะ ไม่ได้มาขอต่อ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้มาขอเนาะค่ะงวดนี้ก็เลยมาขอโชคขอลาภงวด2 พฤษภา 66เนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ้งเลขธูปตัวแรกจากหลวงปู่สวงค่ะ เลขธูปตัวแรกก็คือเลข5ค่ะ น่าจะเป็นเลข5เนาะค่ะ เลข5ก็ชัดเจนอยู่แล้วค่ะ ส่วนเลขฝาเอ็มร้อยก็คือ674หรือ974ค่ะ ฝาเอ็มร้อยนี่ก็พลาดไม่ได้เนาะค่ะ ก็เคยออกตรงๆคือกันค่ะ674ก็กัน974ค่ะ เลขธูปตัวแรกคือเลข5เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่2ตัวที่3พร้อมๆกันค่ะ ค่ะ มาเบิงเลขธูปตัวที่2เนาะค่ะ เลขธูปตัวที่2จากกระท่อมหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาค่ะ ที่คำเกี่ยวและเขยอีสานใต้มาขอในมือนี้เนาะค่ะ เลข ธูปตัวที่2ก็คือเลข7ค่ะ57 57หรือว่า51เนาะค่ะ7กับ1ก็มักจะเพี้ยนไปได้เนาะค่ะ57หรือ51เดี๋ยวรอลุ้นตัวที่3ค่ะ ว่าสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ค่ะท่านผู้ชมมาลุ้นเลขธูปตัวสุดท้ายค่ะ เลขธูปตัวที่3เลขธูปตัวที่3จากกระท่อมหลวงปู่สวงก็มาแล้วเนาะค่ะ เลขธูปตัวที่3ก็คือเลข0 570ค่ะ570 570ท่านผู้ชมก็อย่าลืม510แล้วก็ตัดเลนนำเนาะค่ะบ่ว่าแต่สิเป็น57 50 51หรือ10ค่ะ570ส่วนฝาเอ็มร้อยก็คือ674หรือ974ค่ะ อันนี้ก็คือเลขธูปจากกระท่อมหลวงปู่สวงค่ะ ที่คำเกี่ยวและเขยอีสานใต้มาขอในงวด2 พฤษภาคม 66สาธุสาธุค่ะปู่เลขที่คำแก้วขอในมือนี้ขอให้แตกตรงๆปังๆขอท่านผู้ชมที่นำไปเสี่ยงโชคมันหมานโชคดีรวยรวยรวยทุกๆท่านเนาะค่ะบ่ว่าแต่สิเป็นเลขธูปหรือเลขฝาก็ขอให้ออกตรงๆปังๆเนาะค่ะปู่ ค่ะ เลขธูปก็ได้เนาะค่ะ ก็คือ570 570หรือ510ด้วยเพราะว่าเลข1กับเลข7มันมักจะ คล้ายๆกันเนาะมันมักจะออก ใส่กันเนาะค่ะ ก็คือ570 510ถ้าตัดเลนก็เป็น57 50 70หรือว่า51 50ค่ะก็อย่าลืมเนาะค่ะแล้วก็เลขฝาก็คือ674หรือ974ก็คือเลขจากที่คำเกี่ยวขอจากกระท่อมหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนางวด2พฤษภาคม66นี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมช่องเขยอีสานใต้มาตลอดเนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมที่มารับชมถูกหวยรวยเงินทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะตัวเลขที่นำไปเสี่ยงโชคเพราะว่าแต่สิเบิ่งจากคลิปใดในช่องเขยอีสานใต้ก็ขอให้ได้โชค ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ